สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กระแสดีมากๆ และร้านนี้ก็อยู่ตรงกำแพงดินซอยสามนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้เขามีอะไรดี คนถึงได้อยากไปร้านนี้กันนัก ไปดูกันเลยจ้า แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้าน bsamfruit ร้านที่พูดถึง ร้านนี้อยู่ที่กำแพงดินซอยสามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยดีกว่าครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะเป็นห้องแอร์แบบนั่งสบายมากเลยนะครับ และหากใครไม่ชอบห้องแอร์ก็จะมีโซนด้านนอกนะครับ ซึ่งเป็นสวนร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็จะมีมุมที่แบบว่านั่งดูปลาคาร์ฟตรงริมบ่อปลานี่นะครับ นี่ และหากใครอยากทานอาหารแบบส่วนตัวหรือมากันเป็นแบบครอบครัว ร้านนี้เขาก็มีโซนที่เป็นห้องอาหารนะครับ ซึ่งสามารถมานั่งทานแบบ อ่า เป็นครอบครัวหรือพบปะสังสรรค์ได้
เมนูเขาดูดีมากเลยนะฮะนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม เขาไม่ได้มีแต่เอ่อเครื่องดื่มอย่างเดียวนะครับ เขาก็จะมีเป็นพวกอาหารด้วยนะฮะ อ่า ที่สั่งไปเป็นสั่งเป็นข้าวซี่โครงอบนะฮะตัวนี้ อาหารน่ากินเชียว นะฮะแล้วก็ สั่ง เป็นชีส ชีสซี่ สไปอันนี้ อันนี้
Wow.
ตัวนี้ถือว่าเป็น signature นะครับ นี่ดูนี่ปอเปี๊ยะ เป็นปอเปี๊ยะทุเรียนนะครับ อืม ไม่เคยเจอเหมือนกัน เอ่อเพิ่งจะมาเจอที่นี่แหละนะฮะเขาจะมีทุเรียนมาให้เลยนะฮะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นปอเปี๊ยะดูหน้าตาน่ากินมากชิม ทุเรียนกันนะฮะ ทุเรียนล้วนๆอร่อยมาก หากใครชอบทุเรียน แนะนำเลยนะฮะร้านนี้อร่อยดี เป็นปอเปี๊ยะที่แบบว่าเอาเป็นไส้ทุเรียนนะฮะแล้วก็เอาไปทอดอร่อยจริงๆหอมมาก และที่สำคัญ ประดับจานสวยมากมีดอกไม้ อืมอร่อยมาก เนื้อกุ้งชิ้นใหญ่มาก ดอกไม้ที่ทานได้ไหม ดอกไม้ทานได้นะ โอเค
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
อร่อยดีครับเนื้อชุ่มดีฮะ
ครับ
เรามาลองชิมดอกไม้กันดูนะครับนี่ดอกกุหลาบ ไม่เคยกินเหมือนกันนะ หอมดี อืม ถ้าทางจะแบบว่า หมดหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ก็เก๋มาก ดูนี่ อือหือ ดูแต่งเป็นดอกเยอะมากเลย อืม เขาไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเขายังมี ของหวานกรุบกริบให้อีกมีช็อกโกแลตมีเป็นเวเฟอร์ น่ารักมากร้านนี้ถ้าทานไม่หมดนะครับสามารถเอากลับบ้านได้นะครับใส่กล่องกลับบ้านได้นะครับ ทั้งสองครับผม โอ้
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
นี่อันนี้ให้เป็นที่ระลึกค่ะพอดีมันเป็น signature เราจะเป็นรูปช้างกับปลาคาร์ฟที่อยู่ตรงนี้ค่ะเป็นรูปปลาคาร์ฟเราทำเองค่ะ
อ๋อครับผม ขอบคุณมากครับ อันนี้ฮะเขาจะมีของที่ระลึกให้สัญลักษณ์ของร้านเลยครับ เป็น มีช้างกับปลาคาร์ฟนะฮะนี่ น่ารักมาก นะฮะ อ่าเพื่อนๆใครจะตามมาก็ได้นะครับ อยู่ที่ อ่ากำแพงดินซอยสามนี่เองนะครับ ก็คือสามารถเข้ามาแล้วเห็นอ่า ขับรถเข้ามาในซอยนะฮะ มันจะเป็นซอยเล็กๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่าเห็นเป็นป้ายอ่าตัว B ใหญ่ๆนะครับ ก็คือ bsamfruit เนี่ยฮะเข้ามาได้เลยครับ อร่อยมาก แล้วก็การดีไซน์ของของจาน น่ารักสวย แล้วก็อาหารอร่อยดีนะครับ ยังไงฝาก ช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ กับกายอัพทูมี Channel ไปแล้วครับ สวัสดีครับ